โอ้ บ่ปากบ่เว้าเลยเว้ย ตามอง ตาน่ะ ดู ตามอง โอ้ บ่ปากบ่เว้าเลยเว้ย กด กด เออ ปล่อย มือแข็งดิ อย่าเป๋ไปนู่นดิ เป๋มานี่ดิ เออ กดเบรก เออ มือแข็ง กดเบรก เออ ปล่อย เออ มือแข็งๆ อ่ะ มืออะ เขามันชันนะ อย่าเป๋ไปนู่นดิ เออ มานี่ กดเบรก กด เออ ปล่อย กดเบรก ปล่อย นี่เอาละชันแล้วเนี่ย กด เออ ปล่อย ดูลมด้วย เอามือแข็งๆ อ่ะ มืออ่ะ กดเบรก อันนี้มันชันเลยนี่ ยังชันเลย มือแข็งๆ อย่าให้เลยเส้นขาวพอ กดเบรก กด อ๋อ ไม่ต้องให้มันอยู่ขนาดนั้น นั่นน่ะ ถ้ามันอยู่ช่วงโค้งอ่ะ กด กดไว้ กดเบรกไว้ เออ เออ ปล่อย เออ ถ้ามันชันหลายก็อย่าเอาให้มัน กด นี่ช่วงโค้งมันจะเร็ว กดเบาๆ เออ ปล่อย กด เลี้ยวซ้ายมา เออ มันโค้งซ้าย มันจะไปเลนเขา เวลาเขาลงเขามา หางเขาจะตบหัวเรา กด ปล่อย ชิดซ้ายมาดิ เออ เออ ปล่อยพื้นที่เขาไปดึง ปล่อย เออ ดูลมด้วย เอาดูทางก่อนแหละ รถนี่ กด ปล่อย ตอนนี้ก็จะเป็นโค้งหักศอกข้างหน้า ประคอง ประคองไป ไง สบายไหมเหรอ